ป้าปอกชำนาญมาก Oh my god Oh my god
ก็คือนิ้วขาด ก็คือวันเนี้ยนอกจากจะสอนทำอาหารแล้วต้องเตรียมชุดปฐมพยาบาลไว้ด้วย
ภาษาไต้หวันมาพูดว่าไอสวยมาก
你真的漂亮。
Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซานี่นะคะ วันนี้มาเจอกันในคลิปมบฝหนี่ชุดเข้าครัวเรียบร้อยมากๆนะคะ วันนี้ไอซ์จะเข้าครัวมาทำอาหารโดยที่มีป้าปานเป็นโค้ชค่ะ สวัสดีค่ะเชฟปาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไอซ์บอกป้าปานว่าป้าปานคะเดี๋ยวป้าปานจะสอนไอซ์ทำอาหารหน่อย
คือปกติไม่เคย ปกติคือไอทำก็ทำไปป้าปานก็จะยืนให้กำลังใจห่างๆอย่างห่วงๆหรือไม่ก็ป้าปานก็ทำไปเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยป้าปานจะต้องสอนไอทำอาหาร
ทุกขั้นตอนหรือเปล่าคะ
ทุกขั้นตอนค่ะซึ่งวันนี้ป้าปานจะสอนไอทำเมนูอะไรคะ
วันนี้เหรอคะ ก็มีผัดผักกวางตุ้งปลากระพงชุบแป้งทอด
แล้วอะไรอีกไหม
เดี๋ยวนะ อันนี้เดี๋ยวคิดตามทีหลัง
ตามสไตล์ก็คือเราจะต้องแบบว่าทำไปคิดไปคิดไปทำไปอ๋อโอเคโอเคโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่แหละแม่บ้านตัวจริง
ได้สามเมนูแล้วนะคะ
<laughs> เราจะต้องเริ่มขั้นตอนแรกจากอะไรก่อนคะป้าปาน
ตอนแรกเราหั่นผักไว้ก่อน เตรียมผักชุดผัดผักเราเตรียมไว้ก่อน
ชุดผัดผัก
อุ๊ยป้าปานรู้หรือเปล่าว่าไอยังมีซื้อเขียงมาใหม่ด้วยนะ จริง เขียงมันดีไซน์เลิศมาก
เนี่ย
โอ้โห
เลิศไหม
ไฮโซมากเลยค่ะ
ไฮโซมากแล้วคือเราก็จะสามารถที่จะแบบใช้หลายอันได้เห็นไหม เข้ากับครัวเรามา
อ่ะไม่ใช่ประเด็นเลย และนอกจากเขียงจะใหม่แล้วแล้วก็มีนี่เลยค่ะ น้ำมันขวดใหม่ของบ้านเราเป็นน้ำมันตาองุ่นนะคะขวดใหม่ใช้ไรมากใช่ไหมป้าปานซึ่งวันนี้เราก็จะมีเมนูที่จะได้ใช้น้องน้ำมันองุ่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกเมนูเลยค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วน้ำมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำอาหารซึ่งตอนนี้ไปเตรียมวัตถุดิบให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาถึงซีนของน้ำมันองุ่นค่ะ
ป้ารู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่
55 บาทค่ะ ป้าก็ใช้อยู่
ใช่แล้วค่ะน้ำมันองุ่นนะคะราคา55 บาทสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลย
ป้าปานก็ใช้เหรอแปลว่าจริงๆมันคือเป็นเคล็ดลับความอร่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะใช้ ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เจอกันค่ะน้ำมันองุ่น ตอนนี้ไปเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะเชฟ
ป้าปานนี่ come from ไต้หวันใช่ไหมคะ
ค่ะกวางตุ้งไต้หวันค่ะ
กวางตุ้งไต้หวันเหรอคะไหนป้าปานพูดไต้หวันให้ฟังหน่อย
ค่ะใช่ค่ะ
今天我要那个炒菜煮饭。
เดี๋ยวคิดก่อน
อ่ะงั้นพูดภาษาไต้หวันมาพูดว่าไอสวยมาก
你真的漂亮。
อุ้ยนี่มันสวยมากเลยป้าปานมันเป็นรูปดอกกุหลาบ
เขาปกติเขาไปทำอะไรกันไหมอะ ไม่ ไม่มีใครตื่นเต้นกับสิ่งนี้เหรอ
ป้าปานอยากทำอะไรป้าปานต้องสอนอะไรด้วย ไหนเล่าสิไหนเล่าสิ
อ๋อ จะทำกระเทียมค่ะ มันจะได้แบบปอกง่าย
อ๋อ
ค่ะ ก็จะทำให้มันบุบๆนิดนึง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อใช้อันนี้ทำให้มันบุบๆนิดนึงแล้วก็คือปอก
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ได้ หั่นเป็นเส้นๆ
อ๋อ ป้าปอกชำนาญมาก โอ้ my god โอ้ my god ไอใช้เครื่องปอกมันยังไม่ได้ขนาดนี้เลยอะ
นี่นะคะแล้วก็แบบนี้ โอเคค่ะ
ก็คือนิ้วขาดก็คือวันเนี้ยนอกจากจะสอนทำอาหารแล้วต้องเตรียมชุดปฐมพยาบาลไว้ด้วย
แว่นบางๆก่อนอย่างนี้แว่นบางๆ
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้
เออได้แล้ว
ถูกไหมคะ เออ เออ
อืม
ก็คือป้าปานเคยอยู่กับอาม่าที่ไต้หวันนะคะเพราะฉะนั้นอาหารทั้งหมดที่เราทำอ่ะเป็นสูตรไต้หวันหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ขั้นตอนนี้ป้าจะต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวกหอย
เอาหอยลงเราไปทำอะไรเมื่อกี้เมนูที่4ที่หายไป
อ๋อผัดใส่ใบโหระพาค่ะ
โหระพาค่ะหอยผัดใบโหระพาป้าปานค่ะเวลาเราทำอาหารอย่างเงี้ยเราต้องคิดแบบว่าขั้นตอนให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยเริ่มไหมหรือว่าแบบทำไปคิดไปหรอ
ไอ้เมื่อกี้คิดไว้แล้วแต่ป้าลืมเฉยๆค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยคือ
ค่ะกระบวนการคือเตรียมพร้อมหมดแล้ว
ต้องอยู่ในหัวเราก่อนเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เราต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรก่อนหลังเนี่ยเหรอต้องวางแผนเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ยไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
และแล้วก็ถึงช่วงเวลาของน้ำมันองุ่นค่ะก่อนที่เราจะไปลงผัดนะคะเราจะต้องมาแกะน้ำมันก่อนซึ่งเนี่ยเป็นขวดใหม่แกะกล่องเลย ป้าปาน อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นดีไซน์ใหม่นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบดีไซน์ใหม่นะคะซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่ามันเปิดแล้วแบบง่ายมากเขาบอกว่าปกติอะบางทีมันจะแกะแล้วมันจะแบบว่ามีการพลาดได้บ้างหลุดซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่ามันจะไม่มีทางหลุดเด็ดขาดซึ่งไอ้เป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ไอ้จะลองแกะ
ใช่ค่ะหลุด ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะมบฝหสามารถแกะได้แล้วก็ตรงนี้นี่เขาบอกว่าตรงรูอันเนี้ยมันจะเป็นรูลักษณะพิเศษทำให้เวลาเราเทน้ำมันออกมาน้ำมันแบบสวยแล้วก็หัวตรงฝาตรงเนี้ยมันจะแบบว่ามั่นคงไม่สงอกสแงกขวดอะมีความโค้งเว้าจับถนัดมือสามารถจะแบบเทชึบอะไรเงี้ยลงไปได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยน้ำมันใสไม่เป็นไขมีความแบบวิ่งอยู่ตลอดเวลาซึ่งน้ำมันองุ่นก็เป็นเทคโนโลยีการกลั่นแบบนาโนนะคะดีต่อทุกคนในครอบครัวเลยซึ่งเขาก็มีสโลแกนเก๋ๆว่าน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นห่วงใยไม่เคยขาดค่ะ55 บาทหาซื้อทั่วไปนะคะเหมาะกับมบฝหและมบมอชแม่บ้านมืออาชีพค่ะ
ถือว่าไม่แพงเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ
ปรุงรสปลานะคะก่อนที่จะไปชุบแป้งทอดโดยการใส่พริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วค่ะ โอ้เทง่ายฝาไม่เกะกะจริงๆด้วยค่ะสุดเลิศไม่เลอะเทอะไม่เกะกะน้ำมันองุ่นค่ะ
คนๆสักพักหนึ่ง จะเอาผักลงแล้วนะ
เอาผักลงนะ ว้าย ป้า
เนี่ยฝามันเทยากไม่เหมือนน้ำมันองุ่น
ไอ้ว่าเราจะต้องเค็มกันแน่ๆเลยอ่ะหรือนี่แหละคือรสมือของแม่บ้านมืออาชีพ ไม่น่ารอดนะป้า คุณผู้ชาย แป๊บหนึ่งนะคะรอสักครู่นะคะเชิญนั่งรอสักพักนะคะแป๊บเดียวค่ะ คุณผู้ชายมาแล้วเราเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วค่ะเชฟเราต้องรีบเร่งแล้วค่ะเชฟเมนูต่อไปก็คือ
ผัดบวบเหลี่ยมนะคะ
ผัดบวบเหลี่ยม
ค่ะเราจะใส่น้ำมันพืชองุ่นลงไปนะคะ
โอเคค่ะเยอะแค่ไหนคะป้าปาน
ไม่เยอะค่ะใส่ลงไป
นิดเดียว
ค่ะประมาณ อีกนิดนึงค่ะโอเคค่ะพอค่ะ
โอเค เนี่ยควบคุมปริมาณได้ง่าย
ได้ไหมคะ
ความขิงอ่ะอุ้ยอร่อยอ่ะอร่อยมากอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่น้อยไม่มากค่ะ
ไม่น้อยไม่มากอันนี้เป็นหอยลายผัดใบโหระพาเริ่มจากการผัดพริกกับกระเทียมก่อนเลย
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ค่ะ
สภาพคือเหงื่อแตกนะคะการทำอาหารเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ
อีกนิดหนึ่งอีกเลย ให้มันท่วมเนื้อปลา
ท่วมเนื้อปลาโอเค อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ1 2 3ชดาโฉมหน้าน้ำมันหลังทอดไป2 ครั้งนะคะยังใส่ฟิ้งอยู่เลยอะใส่มาก เสร็จแล้วค่ะ4 เมนูวันนี้นะคะ
หอยลายผัดโหระพาผัดบวบกับไข่แล้วก็กวางตุ้งไต้หวันแล้วก็ปลากระพงชุบแป้งทอด สี่เมนูเด็ดมากๆ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ให้คะแนนมบฝห
ให้ไว้ที่8ละกัน
หายไปตั้ง2 คะแนน
ไม่เป็นไรนะ
ต้องพัฒนาตรงไหนคะเชฟ
อาจจะความพร้อมในการแบบหั่นแบบซอยอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
ค่ะเราก็ฝึกไปเรื่อยๆเนาะ
ได้ค่ะ
สู้ๆค่ะ
<laughs>
เอาละ
วันนี้หน้าตาอาหารเป็นยังไงบ้างคะ
น่าอร่อยมากครับ
โอเคค่ะ
อืม
เป็นไง
ใช้ได้ อืมกรอบดีมากเลย
ปลาอร่อยมาก
กุ้ง
อ๋องั้นเปลี่ยนจาก8จะให้10แล้ว
อร่อยมาก
ป้าปานเปลี่ยนจากให้8คะแนนเป็นให้10แล้วนะ
เออ
เมื่อกี้ป้าปานให้ไอแค่8คะแนน
อืม
เธอล่ะให้กี่คะแนน
ประกอบ
9เลยเหรอ
หายไปไหนหนึ่งอะ
เพราะป้าปานช่วยเยอะนะ
ไม่ได้ช่วยเยอะนะแค่จะทำทั้งหมดเลยอะ
อร่อย
ก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มบฝหนะคะวันนี้ไปกินข้าวก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
เยี่ยมมาก
แล้ววันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าขาดคนนี้ค่ะขอบคุณนะคะป้าปาน
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไว้มาสอนทำอีกนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวมีอีก
เดี๋ยวมีอีกค่ะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวมีอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ